สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับพ้อกับ ช่องคนบ้านนาคือเก่าพี่น้องครับ พ้อกับแอดมินนะครับแอดมินในการพยากรณ์อากาศนะครับ คือเป็นการเบิ่งอากาศฝนฟ้าในช่วงนี้พี่น้องหลักๆแอดมินที่เบิ่งเรื่องของฝนและก็ฟ้าผ่าได้เป็นหลักเด้อพี่น้องนี่ อันนี้เบิ่งจะผ่านแอปเนาะแอป windy.com อันนี้ให้เครดิตเพิ่นจักหน่อยเนื่องจากว่า เฮาเบิ่งกับแอปของเพิ่นนะครับ เบิ่งกับเว็บไซต์ของเพิ่นถ้าผู้ใดเบิ่งในผ่านทาง คอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถพิมพ์ว่า windy.com ได้ครับพี่น้อง windy.com ครับ .com ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อหรือบางท่านอาจสิโหลดไว้ในมือถือก็ได้ครับเป็นแอปนะครับก็ชื่อว่า Windy กันครับ WINDY กันครับ ตัวนี้ก็โลโก้ที่ประมาณนี้พี่น้องเนาะอันนี้ให้เครดิตเพิ่นเนื่องจากเฮา ก็ใส่ของเพิ่นเนาะ ลักษณะของ แอป ลักษณะของ ตัวแอปนี้หรือว่าเป็น โปรแกรมนี้นะครับมันก็สิเบิ่งในเรื่องของสภาพอากาศโดยทั่วไปเนาะพี่น้อง นะครับ ซึ่งความแม่นยำก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาใส่แบบใดพี่น้องครับ ผู้ใส่อยู่ใน เขาเรียกว่าอิหยังล่ะพี่น้อง อยู่ในลักษณะของ เป็น user ธรรมดาหรือว่าเป็นพรีเมียมก็คือเฮาต้องเสียเงินเด้พี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิลองเบิ่งเนาะก็มีความ แตกต่างกันอยู่นะครับ แอดมินเองก็ใส่แบบ พอเบิ่งครับก็คือเป็นใส่ธรรมดาบ่ได้เป็นแบบพรีเมียมนะ ช่วงนี้บ่ได้ซื้อพี่น้องครับเนื่องจากว่า เฮาก็สามารถเบิ่งสภาพอากาศได้ทั่วไปโดยที่บ่ได้เขาเรียกว่าบ่ได้ไปเจาะลึกอิหยังมากเนาะพี่น้องเบิ่งทั่วๆไป ช่วงนี้จำเป็นต้องเบิ่งเพราะว่าเป็นหน้าฝนพี่น้อง เป็นหน้าฝนเราต้องเบิ่งในเรื่อง หลักๆเลยก็คือฝนฟ้านะครับเรื่องของฝนฟ้า นี่ครับต้องฝนฟ้าตรงนี้มันก็สิเป็นให้เบิ่งเห็นเป็นเรื่องของฝนฟ้านะพี่น้อง อันดับแรกเราเบิ่งภาพรวมก่อนนะครับในโซนของแต่ละทวีปนะครับว่าเป็นจั่งใด ฝนอยู่หม้องใดแน่ครับมันก็หลายหม้องเด้ อันนี้เป็นโซนของประเทศไทยเนาะ อันนี้ประเทศพม่าประเทศเวียดนามเอาโซนเอเชียเฮาก่อนนี่ก็ได้ครับขึ้นมานี่ก็สิเป็นเมียนมาแล้วก็มาที่จีนนะพี่น้องนี่จีนอยู่นี่พี่น้องครับ ถ้าจีนอยู่นี่ไทยเฮาอยู่นี่จีนอยู่นี่ มาทางพี่นะครับก็จังที่เป็น มองโกเลียซึ่งเป็นพื้นที่แล้วก็รัสเซียเองประมาณนี้พี่น้อง ถ้าเป็นอีกทวีปนึงก็คืออยู่ไกลกันพี่น้องทางนี้น่าสิเป็น โซนใดนี่พี่น้องโซนสหรัฐอเมริกาเนาะซึ่งอยู่ห่างเฮาคักอยู่ นะครับบ่ไกลกันดอกนะครับ ถ้าไทยเฮาที่อยู่พี่น้องครับนี่ไกลกันอยู่นะครับเพราะนั้น ในคลิปนี้แอดมินก็สิเน้นในส่วนของ โซนของที่เป็นประเทศเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอเชียแล้วก็เน้นประเทศเฮาแล้วก็เน้นมาทางภาคอีสานจักหน่อยพี่น้อง เพราะแอดมินเองเป็นคนอีสานครับ ปักหมุดที่บ้านเจ้าของแล้วกันพี่น้องขอนแก่นเนาะผู้ใดอยู่ขอนแก่นก็เบิ่งไปนำกันได้พี่น้อง ถ้า ผู้ใดอยู่ทางภาคอื่นก็อันนี้ก็อาจสิ บ่ได้ละเอียดให้เนาะแอดมินที่เน้นนี่จุดโฟกัสมาที่ขอนแก่น นะครับ ถ้าเบิ่งตามภาพที่เป็นเรื่องของ การพยากรณ์นะครับการพยากรณ์แต่ละมื้อนะครับในช่วง1สัปดาห์นะครับก็คือ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ครับพี่น้อง ก็คือในช่วง7มื้อนี้เดี๋ยวแอดมินก็สิเบิ่งหลักๆเลยเบิ่งแค่มื้อต่อมื้อเลยพี่น้องอันนี้ก็สิเบิ่งแค่ มื้อนี้กับมื้ออื่นหรือว่าง่ายๆว่าช่วงนี้ก็สิเป็นวันที่9เนาะแสดงว่าแอดมินสิเบิ่งประมาณวันที่10 11พี่น้องครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็5ทุ่มแล้วเดี๋ยวก็สิเป็น มื้อใหม่แล้วพี่น้อง ฉะนั้นมื้อนี้เฮาสิเบิ่งในช่วง5ทุ่ม ของวันอังคารเนาะ จนไปฮอดนะพี่น้องจนไปฮอดเด้อ ก็ที่เป็นวันที่10แล้วก็11ก็คือในช่วงประมาณเที่ยงคืนของวันที่11ครับ เบิ่งมือขามือซื่อๆพี่น้อง เดี๋ยวถ้าจังใดเฮาก็จังเบิ่งใหม่นะครับ ลักษณะของฝนในช่วง นี้นะครับช่วงหน้าฝนก็คือช่วง เดือนมิถุนายนกรกฎาคมอันนี้คือเดือนกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นช่วงมิถุนายนกรกฎาคมปีที่แล้วคนมาหน้าเฮ็ดเรื่องพยากรณ์อากาศ ในตรงนี้ไว้เนาะเฮ็ดเบิ่งก็คือ เห็นข้อสังเกตหนึ่งในเรื่องของฝนฟ้านะครับ มันที่เป็นช่วง บ่ายนะครับช่วงบ่ายฝนที่มีเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ถ้าเราเบิ่งสังเกตจากตรงนี้ก็คือมื้อนี้วันที่9นี่วันอังคารที่9ช่วงบ่ายโมงนี่พี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับนี่ บ่ายโมงมันที่มีฝนนะครับ4โมง ทุ่มหนึ่งอยู่ในโซนที่เราปักหมุด เด้อพี่น้องต้องใช้คำว่าปักหมุด เพราะหยังว่าติเพราะว่าเราปักหม้องอื่นตรงนี้ก็สิเปลี่ยนไปพี่น้องเบิ่งง่ายๆก็ได้เนาะสมมุตินี่ขอนแก่นเนาะ สมมุติแอดมินไปปักอยู่อุดร ปึ๊บ พี่น้องสังเกตบ่ ลักษณะของการพยากรณ์ก็ได้เปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือการปักหมุดพี่น้อง การปักหมุดจุดที่เราต้องการ เบิ่งเป็นจุดสำคัญเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นจุดอื่น พี่น้องอยู่ในโซนอื่นก็สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดมินขอเบิ่งในโซนที่แอดมินอยู่ก่อนนะครับ ถ้าเป็น เพื่อให้มันแม่นเนาะโซนที่แอดมินอยู่แล้วกันนะครับจะได้บ่ได้ เขาเรียกว่าจะได้ชัดเจนนะครับว่า เอาดอนม่วงแล้วกันแอดมินอยู่แถวดอนม่วงที่ปักหมุดอยู่โซนนี้ เนาะ ปึ๊บ โอเคได้แล้วเนาะอันนี้คือโซนที่แอดมินอยู่นะครับซึ่งบ่ายโมง ถามว่าช่วงบ่ายโมงเป็นในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้จริงๆคือบ่ายโมง ฝนตกแล้วพี่น้องครับตกตั้งแต่ช่วงเที่ยง บ่ายโมงมาหาบ่ายสองเนาะเดี๋ยวแอดมินขอเบิ่งนิดนึงว่า ในช่วงบ่ายโมงคันเฮาย้อนเวลากลับนะครับ ย้อนเวลากลับมาช่วงบ่ายโมงเนี่ยพี่น้องมาเฮาสามารถกำหนดได้เนาะ พี่น้องสังเกตบ่ว่า เขาเรียกว่า ตัวภาพนะครับตัวแสดงภาพก็สิเปลี่ยนไปนะครับ ตาม เขาเรียกว่าตามปริมาณน้ำฝนเนาะเขาเรียกว่าอุณหภูมิฝนแล้วก็ลมนี่มันที่อยู่ในภาพที่แสดงนี่แหละกราฟิกนี่ใช้คำว่ากราฟิกแล้วกันง่ายเนาะพี่น้องอันนี้บ่ายโมงเห็นบ่ครับจุดที่กำลังแมปๆอยู่นี่คือมีฝนเริ่มตกนะครับ บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยก็สิเริ่ม อันเดอร์แอดมินที่เดินทางตรงนี้เนาะ มา บ่ายโมงแล้วก็ บ่ายสามพี่น้อง15นาฬิกาใช้คำว่า15เนาะ16นาฬิกาคือยังมีลักษณะของฝนฟ้าตกอยู่พี่น้องจนฮอด17นาฬิกานะครับ18นาฬิกาจังสิเปิดออกพี่น้องเดี๋ยว แอดมินให้เบิ่งในช่วง วันพุธกับพฤหัสเนาะ สังเกตบ่พี่น้องว่าในช่วงบ่ายของแต่ละมื้อในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับจังมื้ออื่นวันพุธที่10เนี่ยก็คือช่วงบ่ายโมง ถึงทุ่มหนึ่งนะครับวันพฤหัสก็ช่วง บ่ายโมงคืนฟ้าคืนฝนถึงตอนแลง4โมงแต่มื้อนี้อาจจะปริมาณฝนอาจจะน้อยหน่อยครับเบิ่งจากตัวนี้ครับนี่ปริมาณฝนก็คือถ้ามีฝนก็ที่อยู่ประมาณสัก 0.7 1.2 อันนี้ตกไปแล้วเนาะ 0.7 1.2 ตก เช่นเดียวกันกับวันที่10มื้ออื่นเนี่ยหรือว่าผู้ใดกำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็น่าสิเบิ่งในช่วงวันที่10มื้อที่เจ้าของเบิ่งแหละครับ ก็คือมื้อนี้นะครับวันที่10ถ้าเป็นช่วงบ่ายโมง 0.3 กับ 1.2 โอกาสเกิดฝนมีนะครับ โดยทั่วไป 0.2 0.5 อันนี้ 0.7 เนาะตกแน่นอน 1.2 ก็คือตกแห้งละ 0.3 ถึง 1.2 เนี่ยในช่วงบ่ายโมงมาหา4โมงแลงของมื้ออื่นวันที่10นี่ตกแห้งให้กันครับพี่น้องครับแล้วก็วันที่11อาจจะบ่หลายปานใดเพราะว่าแต่ว่ามันมาหลายอยู่ช่วง4โมงแลงเห็นบ่3บ่พี่น้อง3ก็คือหลายกว่า 1.2 เนาะก็ถือว่าสิแห้งคือกันแต่ว่าอาจสิมาเป็นระยะสั้นๆในช่วงวันพฤหัสส่วนศุกร์เสาร์มีคือกันพี่น้องครับรวมถึงอาทิตย์นี่ แอดมินเลื่อนให้เบิ่งก็ได้ครับแสดงว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี่มีฝนฟ้ามาแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวแอดมินปิดตรงนี้เพื่อที่จะเบิ่ง ภาพรวมมานี่ทั้งโซนนะครับก็คือทั้งประเทศเฮานี่แหละ นะครับว่าในส่วนภาคเหนือ อีสานนะครับ พายุเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่าลักษณะของ ลมนี่พัดมาจากทาง ทะเลเนาะทะเลจีนใต้เนาะแม่นบ่พี่น้องทางนี้เนาะทะเล ทาง อินเดียพี่น้อง ทางอินเดียเนาะทางอินเดียนี่ พัดเข้ามาขึ้นมาทาง เข้าทางพม่าแล้วก็ขึ้นไปจีนผ่านทางไทยเฮาอยู่ อันนี้เบิ่งแบบเฮา เอาไว้เบิ่งเป็นลักษณะของพยากรณ์คร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ชัดเจนมากแต่ว่าก็สามารถระบุได้ว่าโอกาสเกิดฝนแต่ละช่วงเป็นแบบใดเนาะแอดมินก็สิเบิ่งแค่วัน เบิ่ง2มื้อพี่น้อง10กับ11ก็คือ พุธกับพฤหัสเนาะ เดี๋ยวแอดมินเบิ่งใหม่ครับนี่วันขอนแก่นก็คือพุธกับพฤหัสเท่านั้นนะครับส่วนมื้อต่อไปศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจังว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้แอดมินขออนุญาตเคลื่อนนะเคลื่อนเวลาให้มันเร็วขึ้น ขอเคลื่อนเบิ่งคร่าวๆก่อนนะพี่น้องนะ2มื้อก็คือวันพุธ ลักษณะของฝนฟ้าเพิ่นจะไปจั่งใดพี่น้อง สตาร์ทก็ได้ นี่ครับพี่น้องลักษณะการเคลื่อนที่ของเมฆจากวันพุธนะครับ เคลื่อนจากทางใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนจ้างที่เห็นพี่น้องสีเขียวออกสีส้ม นะครับนั่นคือฝนแห้งและคอยต่างกันไปเนาะอันนี้ก็คือพุธพฤหัสจนฮอดตี 4พฤหัส อันนี้มาเบิ่งช่วงอันนี้เฮาเบิ่งภาพรวมแล้ววันนี้เฮาก็มาเจาะครับพี่น้องครับเจาะแต่ละช่วงเวลานะครับ เฮาก็ ซูมอินเข้ามาอีกจักหน่อยพี่น้องครับให้มันเห็นชัดๆนะครับในช่วง วันอังคาร5 ทุ่มก็คือขณะนี้ครับช่วงที่แอดมินกำลังเฮ็ดคลิปอยู่นี่นะครับแอดมินก็ได้เคลื่อนไปทีละ 2-3 ชั่วโมงเนาะ5 ทุ่มเที่ยงคืน ไปหาตี 3ยังบ่มีฝนในช่วงนี้นะครับบ่ว่าที่เป็นอีสาน เหนือนะครับ ตะวันออก ตะวันตกนะครับตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคใต้แต่ว่าถ้าเบิ่งสังเกตจากเมฆกลุ่มนี้นะพี่น้องเนาะนะครับกลุ่มนี้สิมาโฮมกันอยู่ที่แถวๆตะเข็บ เขาเรียกว่าส่วนของรอยต่อเนาะระหว่าง ภาคอีสานเฮาเองกับสปป.ลาวครับในส่วนของเวียงจันทน์นี่พี่น้อง เวียงจันทน์นะครับ ปากสั้นจังซี่พี่น้องครับ ทางนี้เนาะมองว่าลุ่มแม่น้ำโขงที่ติดกับสปป.ลาวบ่ว่าที่เป็น ตรงนี้มันก็ที่มีอุดรหนองคายเนาะอำนาจเจริญสกลนครแม่นบ่ แอดมินอาจสิจำจังหวัดบ่ได้ครบเนาะ แต่ว่าก็อยู่ในโซนนั่นแหละโซนทางเทิงนะครับในช่วงตี 3ของ วันพุธนะพี่น้องตี 3ของคืนวันพุธนะครับ แล้วก็ช่วงตี 4ตี 5ฮอด6โมงแล้วก็8โมงเช้าเวลาเดินเร็วจักหน่อยพี่น้อง มันมีตัวใดที่เราสามารถ กำหนดเวลาได้บ่ เพราะว่ากดแต่ละเทื่อนี่มันไปเร็วอีหลีเด้ เดี๋ยวปกติมันน่าสิกำหนดได้นะแต่แอดมินลืมวิธีใส่ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนพี่น้องครับถือว่าเราเดินมาที่ช่วง8โมงเช้าแล้วกันเนาะ ในช่วง8โมงเช้าของวันพุธที่10พี่น้องครับ เริ่มมีฝนอยู่ในทางโซนภาคตะวันออกนะครับ ภาคเหนือ รู้สึกบางๆบ่ว่าค่อยปานใดเนาะแต่ว่า ภาคใต้ก็บ่มีเด้อพี่น้องส่วนที่จะมีก็คือ ภาค อีสานตอนบนโซนที่ติดกับเวียงจันทน์พี่น้องแล้วก็ ส่วนตอนล่างก็สิเป็นอุบลราชธานีเนาะส่งสิมีในช่วง8โมงเช้ามื้ออื่นพี่น้องครับ10โมงนะครับก็ยังบ่เห็น การเคลื่อนที่ของเมฆเนาะเพราะว่ากราฟิกนี้อาจจะ ช้าจักหน่อยนะครับเที่ยง ในช่วงเที่ยงมานี่เริ่มเห็นกราฟิกชัดเจนว่าเมฆกลุ่มที่อยู่ทาง ภาคตะวันออก เบิ่งง่ายๆว่าภาคตะวันออกในส่วนของระยองจันทบุรีนี่เข้ามาแล้วล่ะพี่น้องในช่วงเที่ยงเนาะสระแก้วอันนี้ก็คือมีฝนตกแน่นอนครับในส่วนของภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ก็อยู่แถวๆประจวบด้วยพี่น้องเด้อนะครับถ้าเป็นภาคเหนือก็ ตอนบนเลยแหละพี่น้องครับดูที่ท่าขี้เหล็กเชียงรายพุ่นเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอานะครับถ้าเป็นภาคอีสานก็ที่ ในช่วงเที่ยงของวันพุธที่10เนี่ยก็อยู่ที่ลมสักพี่น้องครับ ขอนแก่นของแอดมินเองก็มีกันครับเริ่มขึ้นมาแล้วครับขอนแก่นอุดรบอกง่ายว่าครอบคลุมทั่วภาคอีสานในช่วงเที่ยงพี่น้องครับนะเที่ยงไปนี่ นะครับ โอเคนะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วซูมอินเขามาจักหน่อยเพราะว่าแอดมินจากเบิ่งว่าในโซนขอนแก่นของแอดมินนี่ฝนเริ่มเข้ามาคุ้มไปในช่วงเที่ยงเนาะ บ่ายโมงบ่ายสองแล้วก็ บ่ายสามก็คือ15นาฬิกาเริ่มเห็นชัดเจนว่าฝนมันที่เริ่ม ขึ้นก่อโตขึ้นมาเนาะพี่น้องครับหลักๆเลยก็คือมาทางภาค กลางภาคใต้โอ้ภาคใต้จัดเต็มเลยพี่น้องครับในช่วง15นาฬิกาเนาะนครศรีธรรมราชนะครับ ชุมพรขึ้นมานี่ครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนมาประจวบคีรีขันธ์หัวหินกรุงเทพ ภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ภาค อีสานตอนล่างนะพี่น้องในส่วนของนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีเนาะโซนที่ออกมาทางนี้มาทาง เลาะ กัมพูชามานี่พี่น้องครับแล้วก็มาทาง ร้อยสปป.ลาวเนาะที่ติดกับสปป.ลาวว่าที่เป็นอุบลมุกดาหารนะครับหนองคายนะครับเวียงจันทน์อุดร แถวๆโซนนี้แหละพี่น้องครับที่เขาเรียกว่า ฝนมาแน่ในช่วงบ่าย15นาฬิกาของวันพุธที่10นะครับ ไปต่อเลยพี่น้องครับจนฮอด5โมงนะครับ5โมงก็ยังหนาแน่นอยู่แต่ว่า เอียงมาทางภาค ภาคเหนือตอนล่างเนาะ จาก แต่ว่าขอนแก่นของแอดมินอยู่ได้พี่น้องนี่ จากเที่ยงจนมาฮอด5 โมงแลงนี่มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องของวันพุธที่10นะครับ ของแอดมินขอนแก่นเนาะแล้วก็เอียงมาทาง ภาคกลางนะครับพระนครศรีอยุธยาขึ้นไปทางภาคเหนือแถวๆนครสวรรค์ที่จะขึ้นไปทางพิษณุโลกอันนี้เบื้องตาม กลุ่มเมฆเนาะส่วนจังหวัด อำเภอ ยัง เขาเรียกว่า จังเบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่าโซนใดมันไกลกับโซนที่ เขาเรียกว่า กำลังเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะนะครับจังแอดมินอยู่โซนขอนแก่นแอดมินก็เน้นมาทางขอนแก่นครับถ้าผู้ใดอยู่แถวแถวโซนนี้พี่น้องครับจังตรงนี้ก็จะเป็นนครสวรรค์วิเชียรบุรีจังซี่พี่น้องพระนครศรีอยุธยาผู้ใดอยู่ใน ระหว่างนี้ก็เบิ่งเอาว่าโอกาสเกิดฝนมีนะครับในช่วง 17 นาฬิกาของวันพุธที่10ครับ 18 นาฬิกา 19 นาฬิกานะครับ 20 21นะครับอันนี้เวลาอาจจะเดินเร็วจังหน่อยอันนี้รวบลัดมาเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงกลางคืนของคืนวันพุธในช่วง3 ทุ่ม ก็ถือว่ายังตกพี่น้องครับในเขตขอนแก่นโคราชบ้านไผ่เนาะชัยภูมิเนาะตรงนี้ก็น่าที่ตกอยู่นะครับเพราะว่ามันครอบคลุมมาทางนี้ครับทาง ภาคเหนือตอนล่างนี่ครับบ่ว่าจะเป็น ส่วนนครสวรรค์พิโลกนี่ขึ้นไปทางอุตรดิตถ์เนาะกำลังขึ้นไปนี่คือกลุ่ม เมฆกลุ่มฝนนะครับที่เกิดส่วนภาคใต้เองก็เปิดออกนะพี่น้องเดี๋ยวไอ้แม่นที่เน้นในส่วนเฉพาะของ ตรงที่ มีโอกาสเกิดฝนพี่น้องครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มจนทอดเที่ยงคืน เกือบเที่ยงคืนนะพี่น้องของวันพุธที่10นะครับ ฝนทางภาคกลางก็ได้เปิดออกจากน้อยพี่น้องครับภาคตะวันออกเปิดออกภาคเหนือเปิดออกไปแต่สิไปขอนกันอยู่โซนไหนพี่น้องอยู่โซนภาค อยู่โซน ทางที่เป็นสปป.ลาวตอนบนเนาะของภาคเหนือนะครับเชียงรายนะครับที่ติดกับสปป.ลาวแล้วก็ติดกับ เมียนมานะครับแล้วก็ ในส่วนตอนบนของ ทางเลยนะครับทางหนองคายนะครับอุดรพวกเนี้ยติดกับเวียงจันทน์ แต่ที่เป็นหนองคายเนาะโซนนี้หนักแท้แน่นอนพี่น้องขออนุญาตซูมเอากันมานิดนึงตรงใดพี่น้องครับที่ว่าหนักว่าบ้านโพ้นคลองพรเจริญนี่ครับสีแดงนี่ก็คือโอกาสเกิดฝนหนักในนครในช่วงใน คืนวันพุธที่10ช่วง5 ทุ่มกำลังจะเข้าไป วันที่11เนาะวันพฤหัสที่11ช่วงระหว่างรอยต่อนะครับ5 ทุ่มแสดงว่าช่วงเที่ยงคืนของวันพุธนะครับก็ที่ข้ามไปไหมของวันพฤหัสที่11เนี่ย โอเคพี่น้องครับอันนี้คือฝนแห้งสีแดงพี่น้องเบื้องตามนี้พี่น้องสีแดงก็คือปริมาณฝน20พวกนี้พี่น้องครับแสดงว่าหนักนะครับแค่ 0.7 นี่ก็ถือว่าตก ลิ่นๆนะครับถ้าเป็น1ถึง3 1เนี่ยพี่น้องสังเกต 1.5 ขึ้นมาเนี่ยฮอด3เนี่ยถือว่าเนี่ยตกพอได้อยู่ถ้าเป็น7 8 9 10ถึง20นี่หนักนะครับ หนักแน่หนักแห้งแหละพี่น้องครับเบิ่งตามนี้เนาะ30ถือว่าหนักสุดเนาะตามกราฟิกที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ ต่อเลยพี่น้องไปวันพฤหัสที่ 11 นะครับ ข้ามมาที่ตี 2ช่วงที่ อยู่แถวเวียงจันทน์เนาะโซนท่าแขกเวียงจันทน์มาเนี่ยลงมาทางมุกดาหารนี่ครับ ทางเนี่ยโซนนี้ก็เริ่มเปิดออกในช่วงตี 2เลยพี่น้องค่ะแล้วก็ภาคอื่นๆบ่เห็นเมฆเนาะยก บ่เห็นเมฆแอดมินก็ที่บ่เว้าถึงเลยพี่น้องอยู่ในช่วง ตะวันออก ก็ถือว่ามีเมฆคลุมอยู่พี่น้อง ในโซนของจันทบุรีระยองเนาะแถวๆติดกับชายฝั่งนะพี่น้องครับถ้าเป็นภาคเหนือกับพิโลกพี่น้องโซนนี้ก็ถือว่า ยังมีเมฆปกคลุมอยู่ในช่วงตี 2ของคืนวันที่ พฤหัสที่ 11พี่น้องครับไปต่อพี่น้องครับ ตี 5ยังบ่เห็นการเคลื่อนไหวของกราฟิกเนาะจนฮอด6โมงเช้าก็จังสิเริ่มเปิดออกครับพี่น้องครับเปิดออกว่าแต่เป็นทุกๆภาคแหละเปิดออกหมด นะครับ7โมง8โมง8นาฬิกาก็ยังบ่มีหยังครับ11โมงไปหาเที่ยงเริ่มครับนี่ก็คือเริ่มมีเมฆก่อตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาทางไหนพี่น้องครับลมมันมาทางจาก เมียนมาเนาะนี่มาจากทางใต้ครับ ทางใต้พัดขึ้นมาภาคกลางแล้วไปทางตะวันออกเฉียงเหนือไปจังซี่พี่น้องครับ ลักษณะของเมฆอีกกลุ่มที่จะเข้ามาครับ นี่คือกลุ่มนี้เนาะเอาเบิ่งตามทิศทางลมเนี่ยที่จะเข้ามาแน่นอนว่าในช่วงเที่ยง ของวันพฤหัสที่ 11 มีโอกาสเกิดฝนตั้งแต่ช่วงเที่ยงครับ ตรงไหนพี่น้องครับตรงนครศรีธรรมราชนะครับตรง เหนือชุมพรขึ้นมาก็สิเป็น บางสะพานน้อยประจวบเนาะโซนนี้นะถ้าเป็นแถวภาคตะวันออกก็จะเป็นระยองจันทบุรีนะครับตามกราฟิกที่แอดมินเบิ่งเนี่ยครับถ้าเป็นภาคอีสานก็ที่อยู่ในโซน ชัยภูมิ บ้านไผ่ครับซึ่งกำลังเข้ามาในเขตของขอนแก่นนะครับซึ่งแอดมินอยู่เดี๋ยวแอดมินโฟกัสนิดนึงครับในช่วงเที่ยง บ่ายโมงบ่าย 2พี่น้องครับช่วงบ่าย 2มาหาบ่าย 3ของวันพฤหัสที่ 11นะครับมีโอกาสเกิดฝน ทั่วทุกภูมิภาคใส่คำนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะมันครอบคลุมหมดเด้เพราะว่าจะเป็นภาคใต้ ภาคเหนือนะครับภาคอีสานภาคกลางคุ้มหมดพี่น้องครับในช่วงบ่าย 3พี่น้อง15นาฬิกา16 17โอเคก็เริ่มยังมีอยู่จนฮอด18นาฬิกา19 20นะครับก็เริ่มเปิดออกได้บางส่วนแต่ ไปนักในบางจุดนะครับในช่วง20นาฬิกาคือแถวภาคกลางก็จะมีอยู่แถวๆตรงปราจีนบุรีพี่น้อง ฉะเชิงเทราเนาะพี่น้องครับภาคตะวันออกระยองจันทบุรีอันนี้เพิ่นเป็นเจ้าประจำอยู่แล้วเนาะเพราะว่าชายฝั่งอยู่นี่มันก็ฝนก็ที่ขึ้นอยู่โซนนี้ครับส่วนภาคเหนือในช่วง2ทุ่มคือ20นาฬิกาของคืนวันพฤหัสที่11นะครับอยู่ที่พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับเชียงใหม่แน่นอนครับฝนตกทางภาคเหนือน่าสิหนักในช่วงนี้เนาะนะครับส่วนอีสานเองเริ่มเปิดออกในช่วง2ทุ่มแต่ในโซนที่เป็น ติดกับสปป.ลาวเด้อพี่น้องทางปากซันเนาะทางพรเจริญของไทยนะครับแล้วก็ทางท่าแขกนะครับตรงนี้ถือว่ามีฝนชุกนะครับในช่วง2 ทุ่มของคืนวันพฤหัสที่11 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปนะครับฝนก็ที่ค่อยจาก เหนือก็ที่ค่อยออกไปทางสปป.ลาวเนาะพี่น้องครับไปคอนญี่ปุ่นนะครับหลักๆเลยก็คือ ชายแดนทางภาคเหนือครับทาง ท่าขี้เหล็กเชียงรายลงมาในช่วง5 ทุ่มของคืนวันที่ พฤหัสที่11แหละพี่น้องยังหนักอยู่นะครับแต่ว่าก็เคลื่อนออกไปทางสปป.ลาวเป็นส่วนใหญ่นะครับภาคเหนือเองก็เริ่มเปยภาคตะวันออกก็เปยภาคกลาง น่าที่อยู่แถวๆสระแก้วแถวๆปราจีนบุรียังวน ยังตกอยู่ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่เลยพี่น้องเด้อนะครับถือว่า มาเน้นหนักอยู่โซนนี้ส่วนภาคอีสานตอนบนก็โซนเวียงจันทน์นะครับในช่วง5 ทุ่มของคืนวันพฤหัสที่11แล้วก็ไปสู่วันศุกร์พี่น้องครับในช่วงตี 1ตี 2ตี 3นะครับเปิดออกนะครับทั่วพื้นที่ปูนไปหนักอยู่โซนใดพี่น้องครับโซนที่เป็นแถวๆปากซันพี่น้องครับไปแต่ว่ายังอยู่ในโซนของเฮาอยู่เด้ทางอีสานเฮาก็คือแถวๆบ้านธาตุเนาะพี่น้องเนาะนะครับแถวๆนาว่าจังซี่ เหนือสกลนครขึ้นมานี่นะครับหรือว่าพรเจริญหนักแท้แน่นอนครับในช่วงตี 3ของคืนวันศุกร์พี่น้องครับ จริงๆแอดมินที่เบิ่งฮอดแค่วันพฤหัสที่11เด้อพี่น้องเที่ยงคืนแต่ว่าแถมอีกจนฮอดเช้าแล้วกันว่ามันสิเปิดออกบ่พี่น้องจนฮอด7 โมงเช้านะครับเปิดออกในทุกพื้นที่ของประเทศไทยเนาะแต่ว่าไปขอนกันอยู่แถวๆสปป.ลาวนะครับในช่วง เช้าของคืนวันศุกร์ที่12ก็คือ7 โมงนะครับโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ในช่วง เบิ่งใหม่ในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์นะอันนี้ก็คือคืนของวัน มื้อนี้คืนวันเองพี่น้องครับเดี๋ยวแอดมินขอเบิ่งก่อนคืนวันอังคารมื้อนี้ คืนวันอังคารครับแสดงว่าแอดมินจะเบิ่งพยากรณ์ที่วันพุธกับวันพฤหัสนะครับพี่น้องครับพุธที่10แล้วก็พฤหัสที่11นะครับ โอเคเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับน้องสวัสดีครับ